กระทรวงพาณิชย์เชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมช็อปสินค้าคุณภาพมาตรฐานระดับโลกจากโรงงานผู้ผลิตและผู้ส่งออกของไทย ในงานแสดงสินค้า Made in Thailand มหกรรมของขวัญปีใหม่ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง หนึ่ง ธันวาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกา ณ อาคาร หนึ่งถึงสอง อาคารแสดงสินค้ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศถนนรัชดาภิเษก นางสาวสุนันทากังวานกุลกิจอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่างานแสดงสินค้า Made in Thailand มหกรรมของขวัญปีใหม่ในครั้งนี้ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการใช้สินค้าไทยและช่วยลดภาระค่าครองชีพรับปีใหม่ พร้อมทั้งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพโดยรวมของผู้ผลิตและผู้ส่งออกไทยในการผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพมาตรฐานสากล เช่นกลุ่ม Home and Living ของใช้และของตกแต่งบ้าน ของใช้บนโต๊ะอาหาร ของขวัญและของชำร่วย ของเล่น เกม เครื่องเขียน การ์ด สิ่งพิมพ์ กลุ่ม Health and Beauty ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและความงาม กลุ่มแฟชั่นสิ่งทอเสื้อผ้าสำเร็จรูป เครื่องหนังรองเท้า เครื่องประดับ อัญมณีและเครื่องแต่งกายอื่นๆ รวมทั้งกลุ่ม Food and Beverage อาหารผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปและเครื่องดื่ม กลุ่ม Electric and Electronic อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องทำความเย็นและเครื่องปรับอากาศ และกลุ่ม Car Accessory อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์